ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ ป่าหิมพานต์ มีพญาลิงตัวหนึ่ง เป็นหัวหน้าฝูงลิงกว่า แปดหมื่น ตัว พญาลิงตัวนี้เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด เมตตาธรรม และมีความรับผิดชอบต่อฝูงเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ฝูงลิงได้ออกหากินผลไม้ตามปกติ และได้พบกับต้นมะม่วงป่าขนาดใหญ่ที่ออกผลดกเต็มต้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ผลมะม่วงมีรสหวานชื่นใจ เป็นที่ถูกใจของฝูงลิงเป็นอย่างมาก แต่พญาลิงสังเกตเห็นว่า มีมะม่วงบางผลตกลงไปในแม่น้ำ และบางผลก็ลอยไปติดฝั่งตรงข้าม ที่อยู่ใกล้กับอาณาเขตของพระราชา ผู้ครองกลุ่มพาราณสี พญาลิงรู้ดีว่า หากผลมะม่วงไปถึงมือมนุษย์ โดยเฉพาะพระราชาอาจนำภัยมาสู่ฝูงได้ จึงกำชับฝูงลิงให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่ให้มีมะม่วงผลใดตกลงไปในแม่น้ำอีก และให้กินแต่ผลที่ยังอยู่บนต้นเท่านั้น แต่ถึงครานั้นก็มีมะม่วงผลหนึ่งที่ถูกหนอนเจาะแล้วตกลงไปในแม่น้ำและลอยไปติดที่ท่าสรงของพระราชาแห่งกรุงพาราณสี ในเวลาที่พระราชาเสด็จลงสรงน้ำ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นมะม่วงผลนั้นก็ทรงสงสัย จึงให้ทหารเก็บขึ้นมาลองชิม เมื่อได้ชิมแล้วก็ทรงพอพระทัยในรสชาติของมะม่วงเป็นอย่างมาก จึงตรัสถามถึงที่มาของมะม่วงผลนั้น เมื่อทราบว่ามะม่วงมาจากป่าหิมพานต์ริมแม่น้ำ พระองค์จึงทรงจัดเตรียมกองทัพออกเดินทางไป เพื่อตามหามะม่วงต้นนั้น เมื่อกองทัพมาถึง พวกเขาก็พบกับฝูงลิงที่กำลังกินมะม่วงอยู่บนต้น พระราชาทรงพิโรธที่ลิงกินผลมะม่วงของพระองค์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วคือมะม่วงป่า และสั่งให้ทหารยิงธนูสังหารฝูงลิง พญาลิงเห็นดังนั้น ก็ตกใจและเป็นห่วงฝูงของตน จึงคิดหาทางช่วยชีวิตลูกน้อง พญาลิงตัดสินใจกระโดดจากต้นมะม่วงข้ามแม่น้ำไปเกาะยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำด้วยความแข็งแรง จากนั้นก็คาบเถาวัลย์มาผูกกับเอวของตน แล้วยื่นลำตัวพาดเป็นสะพานเพื่อให้ฝูงลิงได้เดินข้ามไปอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ฝูงลิงทั้งหมดสามารถข้ามไปได้อย่างปลอดภัย แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องรับน้ำหนักลิงจำนวนมาก และถูกลิงตัวหนึ่งที่ยังไม่ทันข้ามพาดลำตัวลงบนหลังอย่างแรง ทำให้พญาลิงได้รับบาดเจ็บสาหัส สำร้าย ลิงเกเรตัวหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูเก่าของพญาลิง เห็นโอกาสจึงกระโดดลงมาจากกิ่งไม้มาเหยียบซ้ำที่กลางหลังของพญาลิง ทำให้พญาลิงทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตกลงมาสิ้นใจตาย พระราชาทอดพระเนตรเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ทรงเห็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพญาลิงที่ยอมพลีชีพเพื่อฝูง พระองค์ทรงสำนึกผิดและเสียพระทัยเป็นอย่างมาก จึงทรงให้จัดพิธีฌาปนกิจศพของพญาลิงอย่างสมเกียรติ และทรงประกาศให้ป่ามะม่วงต้นนั้นเป็นเขตอภัยทาน ห้ามมิให้ผู้ใดรบกวนฝูงลิงอีกต่อไป
ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง มหากปิชาดก สอนให้เห็นถึง ความเสียสละอันยิ่งใหญ่พญาลิงยอมสละชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องฝูงลิง แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบ ความเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำที่แท้จริงต้องมีความห่วงใยลูกน้องและกล้าหาญที่จะปกป้องดูแลผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของตนเอง อานิสงส์ของการกระทำดี แม้จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่การกระทำความดีและเสียสละก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้อื่น และได้รับการยกย่อง การให้อภัยและการกลับใจ พระราชาได้เรียนรู้และกลับใจจากการกระทำของพญาลิง แสดงให้เห็นถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น เรื่องราวของมหากปิชาดกจึง เป็นอุทาหรณ์อันล้ำค่าที่ยังคงสอนใจผู้คน ให้ยึดมั่นในคุณธรรมความดีงาม ความเสียสละ และความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสงบ มีพลังบวกในทุกๆวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ